การประมวลผลข้อมูล การประมวลผลข้อมูล คือกระบวนการต่างๆ ที่กระทำกับข้อมูล เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งขั้นตอนการประมวลผลข้อมูล เป็นพื้นฐานที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยี การบริหาร หรือการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ได้ เช่น การประมวลผลข้อมูลการซื้อสินค้า เพื่อวิเคราะห์หาปัจจัยที่ส่งผลต่อการซื้อสินค้าในแต่ละฤดูกาล เพื่อการจัดเตรียมสินค้าสำหรับจำหน่ายในฤดูกาลต่อไป ซึ่งการประมวลผลข้อมูล เบื้องต้นมีทั้งหมด หก ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำความเข้าใจกับวัตถุประสงค์ การประมวลผลข้อมูล ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญขั้นตอนหนึ่ง เนื่องจากเป็นขั้นตอนการกำหนดวัตถุประสงค์ การวิเคราะห์ และการประมวลผลข้อมูล ผู้วิเคราะห์ควรมีความเข้าใจถึงขอบเขตของงาน และระบุปัญหาได้ เพื่อนำไปสู่การหาคำตอบของปัญหาที่ต้องการ ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ส่งผลต่อการประมวลผลที่ดำเนินการไปในทิศทางที่ถูกต้อง ตัวอย่างของวัตถุประสงค์ของการหาผลลัพธ์จากการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล เช่น ทำอย่างไรนะจะสามารถเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าชนิดต่างๆได้ ทำอย่างไรให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าได้อีกครั้ง การกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้กับสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง ขั้นตอนที่ สอง การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล คือกระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ หรือการประมวลผลต่างๆ โดยการเก็บข้อมูลที่ดี ต้องได้ข้อมูลที่มีความถูกต้อง น่าเชื่อถือ แหล่งข้อมูลควรได้มาจากข้อมูลปฐมภูมิที่ลงมือทำก่อนประมวลผล และข้อมูลทุติยภูมิที่มีความน่าเชื่อถือ คุณสมบัติของข้อมูลที่ดี ความถูกต้องแม่นยำ ความทันสมัย ความสมบูรณ์ครบถ้วน ความกระชับ ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ ความต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ สาม การเตรียมข้อมูล การเตรียมข้อมูล หลังจากได้ข้อมูลจากข้อมูลปฐมภูมิ และข้อมูลทุติยภูมิ ให้เข้าใจได้ง่าย และไม่ซับซ้อน ทำให้เหมาะสมต่อการนำข้อมูลไปใช้ในการประมวลผลต่อไป ซึ่งมี สอง ขั้นตอนที่สำคัญ คือ การคัดเลือกข้อมูล การทำความสะอาดข้อมูล ขั้นตอนที่ สี่ การประมวลผลข้อมูล คือกระบวนการที่กระทำกับข้อมูล เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ ตรงกับวัตถุประสงค์ของการประมวลผลข้อมูล และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประมวลผลข้อมูลที่ดี ควรทำการวิเคราะห์ด้วยทฤษฎีที่แม่นยำ และมีเครื่องมือที่เที่ยงตรง ซึ่งจะทำให้ได้ข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ ขั้นตอนที่ ห้า การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ คือการใช้ทฤษฎีทางสถิติมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งเป็นเทคนิควิธีที่ได้รับความนิยมในการประมวลผลข้อมูล เนื่องจากทำให้ได้ผลการวิเคราะห์ที่ถูกต้อง และมีความน่าเชื่อถือ โดยข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท ตามปริมาณของข้อมูล คือ หนึ่ง ประชากร คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาวิเคราะห์ด้วยวิธีทางสถิติ สอง กลุ่มตัวอย่าง คือข้อมูลบางส่วนของประชากรที่นำมาวิเคราะห์ด้วยวิธีทางสถิติ การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ สามารถนำวิธีทางสถิติมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล เช่น ค่ากลาง ค่าพิสัย ส่วนแบ่งเบนมาตรฐาน โดยสามารถเลือกใช้เครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์ คือ ซอฟต์แวร์ตารางทำงาน เช่น Microsoft Excel Google Sheet มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ หก การทำข้อมูลให้เป็นภาพ การทำข้อมูลให้เป็นภาพ คือการนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ มานำเสนอในรูปแบบต่างๆ เช่น กราฟ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ที่ช่วยให้ผู้รับข้อมูลสามารถเข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้น โดยขั้นตอนการทำข้อมูลให้เป็นภาพ มีดังนี้ หนึ่ง วางแผนการนำเสนอข้อมูล สอง เตรียมข้อมูล สาม ออกแบบ และ สี่ ปรับปรุงให้ดีขึ้น